ไม่ได้ออกรสชาติเมนไทโกะขนาดนั้นอะ เราก็ตื่นเต้น ทุกคนวันนี้พรได้pringles รสไข่ปลาเมนไทโกะน่ากินมาก ใครสายไข่ปลาเมนไทโกะต้องชอบแน่ ๆ เลย เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงหนึ่งกล่องได้มาสามกระปุก ปุ๊กปิ๊กมาก น่ารักอะหนึ่ง สอง สามชิมเลยอุ๊ยตื่นเต้นอะเป็นคนชอบกินมากเลยไข่ปลาเมนไทโกะเนี่ย ที่ญี่ปุ่นมีไหมมีใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย รักมาก ชิมนะ ชิมใหม่ ชิมอีกรอบ มันไม่ได้ออกรสชาติเมนไทโกะขนาดนั้นอะโถเราก็ตื่นเต้น เฉยๆอยู่ คิดว่าสามารถเข้มข้นได้มากกว่านี้ แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองได้ กินเพลินๆ